ฮัลโหล
การโทรของท่านกำลังโอนสายไปยังร้านแก๊ส
ฮะ ร้านแก๊ส ไม่ใช่เบอร์คูโบต้าคอนเน็กเหรอ เฮ้ย เอา โทรศัพท์ โอ้ย อ่ะ เบอร์รถเกี่ยวนี่เบอร์ช่างนี่เบอร์อะไรแล้วนี่เบอร์ใครแล้วเขาก็ให้มา โอ้ย
พ่อ ลืมเบอร์อะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมคูโบต้าคอนเน็ก
ฮะ
ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เบอร์นี้บริการครบจบในที่เดียว
อู้
คูโบต้าคอนเน็คบริการครบจบในที่เดียว ให้คำปรึกษาสินค้าโปรโมชั่น นัดหมายให้บริการรับเรื่องปัญหาและข้อเสนอแนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้า
สวัสดีค่ะ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์คูโบต้าคอนเน็กกัญจนารับสายยินดีให้บริการค่ะ คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ
หรือบริการหลังการขาย
ยินดีค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ารับบริการที่ร้านผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าได้เลยนะคะ
หรือสอบถามโปรโมชั่น
สำหรับโปรโมชั่นรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ ที่ดิฉันได้แนะนำไป มีข้อสงสัยตรงไหนให้ดิฉันอธิบายเพิ่มเติมไหมคะ
รวมถึงการรับเรื่องเสนอแนะ เพื่อพัฒนาปรับปรุงการให้บริการของเราด้วยนะคะ
นอกจากโทรแล้วมีทางไหนบ้างไหม
สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอด Facebook และเว็บไซต์ของสยามคูโบต้าได้เลยนะคะ
จะซื้อจะสอบถามจะเสนอแนะ โทรได้เลยที่ คูโบต้า คอนเน็ค ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เบอร์นี้บริการครบจบในที่เดียว